สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับภาษาอยู่ที่สระบุรีนะครับ จะพาทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระเก่าแก่สมัยอยุธยานะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตามไปเลยครับ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ ตำบลคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ ใครที่เดินทางมาที่นี่นะครับ จะเข้าภายในวิหารก็ต้องถอดรองเท้าไว้ด้านนอก ทางวิหารได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้สำหรับ สักการะองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยนะครับ แต่ภายในห้ามจุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเล่ากันว่านะครับ ปีพุทธศักราช 2502 กรมชลประทานได้ขุดลอกคลองระพีพัฒน์แห่งนี้เพื่อ ก่อสร้างถนนริมคลองนะครับ ตอนนั้นก็ได้เจอองค์พระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับ ชาวบ้านก็เลยนำปูนมาโอบรอบองค์พระพุทธรูป องค์นี้นะครับ และก็นำมาประดิษฐานไว้ริมคลองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เล่ากันว่าความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นที่เลื่องลือเลยทีเดียวนะครับ ใครมาที่นี่กราบไหว้ขอพรก็จะสมดังปรารถนาทุกคนเลยทีเดียว ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีประชาชนหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้ภายในวิหารยังได้จัดเตรียมแผ่นทองสำหรับประชาชนที่มีความประสงค์อยากจะปิดทององค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับ คนละ1แผ่นนะครับ เราก็มาอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อท่าน แล้ว ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราต้องการสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนาทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าสถานที่แห่งนี้ถึงแม้จะไม่มีวัดหรือพระอุโบสถ ก็ยังมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามา กันอย่างไม่ขาดสายกันเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนั่นเอง หลังจากกราบไหว้ขอพรแล้วนะครับบริเวณด้านนอกยังได้จัดเตรียมปลาไหลปลาหรือว่ากบ ให้กับทุกท่านได้ทำบุญปล่อยปลาปล่อยสัตว์กันนะครับ และให้อาหารปลาตะเพียน โดยเฉพาะปลาตะเพียนหางแดงเนี่ยว่ายทวนกระแสน้ำกันอย่างมากมายเลยทีเดียว บริเวณประตูน้ำ สมเด็จพระเอกาทศรสริมคลองระพีพัฒน์ตำบลคชสารอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ และนี่ก็คือวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สระบุรีนะครับ อยู่ตรงประตูระบายน้ำพระเอกาทศรสนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานมัสการที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ภาษาพาเที่ยวก็ขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ